ภูมิขอนแก่นโคราช หลายก็ว่า
วันนี้หน่อยก็หนาแม่เขาว่าบัง
ก็ยังของพญานั่นก่อน
ได้อันนึงได้อยู่คู่สะ
นี่ได้ผู้ชาย ถือว่าแม่ไว้
แมวใส่มือมึง นี่หลวงพ่อสายหัว หลวงพ่อสาย ได้อันนึงได้อยู่คู่สะ
นี่ได้ผู้ชาย ถือว่าแม่ไว้
แมวใส่มือมึง
ดำเนี่ยก็ดูดจังอันเลย
เออ ดูด้านนี้
ก็ยังว่า ไปออกข้าวก็สินี้ด้วย
สอง สาม
อันนั้นนะแม่เล็กมัน
ว่ามือตอนเช้าแต่มือตอนเที่ยงมานะขอข้าวนะ เดี๋ยวจะเอามาเองดู มอนออกไปกับพี่คีไป พอแม่เด็กมาดูด
หลังเที่ยงวันนี้ก็ไม่ให้พระกินอะไรเลยลูก นั่นก็แม่เล็กดูดที่กัน
ด้วยวงเงินสูงถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดย เอฟ ที ซี มองว่าการลงทุนของ Facebook นั้นเป็นความพยายาม ได้ครั้งในรายการเจาะประเด็นข่าวค่ำนะครับ เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีสำหรับช่วงนี้ สวัสดีครับ ต่อกันที่สถานการณ์ในต่างประเทศนะครับ นายบอริส จอห์นสัน นายกรัฐมนตรีของอังกฤษเดินทางกลับ
ก็เหลี่ยมตากันเนาะ
อืม เจอประมาณช่วงไหนพี่
ตรงนี้นะครับนี่
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยครับว่าไปพบเจอได้ยังไงครับ
วันนั้นผมไปจับปลาจับเขียด ตอนประมาณตีสามตีสี่แล้วพบแสงไฟประหลาดพุ่งลงมา แล้วผมก็เลยเดินไปดูก็พบหินก้อนนี้ผมจึงเก็บมา ไว้เพื่อเป็นโชคลาภครับ
ตอนนั้นพบทั้งหมดกี่ก้อนครับพี่
ตอนนั้นพบก้อนเดียวครับคือก้อนนี้แหละครับ
คิดว่าเป็นอะไรครับ
คิดว่าเป็น อุกกาบาตครับ
หลังหลังจากที่เก็บมาแล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างไหมครับ ฝันอะไรไหม
ก็ฝันดีครับ
ก็คือรู้สึกว่าดีขึ้นใช่ไหมครับ
ดีขึ้นครับผม
แล้วหลังจากนั้นเห็นบอกว่าไปพบที่ไหนครับพี่
แล้วหลังจากนั้นอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งผมไปไถไถไร่จะปลูกมันปรับพื้นที่ครับแล้วก็พบอีกหลายก้อนครับ
ก็คือบริเวณใกล้เคียงกันใช่ไหมครับ
ใกล้เคียงกันครับผม
ก่อนก่อนหน้านี้เคยมีคนพบหินประหลาดบริเวณนี้ไหมครับ
ไม่มีครับไม่เคยเจอครับ ผมเพิ่งเจอครับก้อนแรกแล้วก็ในเขตนี้ครับ
ก็คือเชื่อว่าเป็นหินอุกกาบาต
เป็นหินอุกกาบาตครับต้องมาให้โชคให้ลาภครับ